บทที่ 26 พื้นที่ว่างพันชิง ระหว่างที่สามีภรรยากำลังหยอกเย้ากันไปมา ครูหนึ่งก็มีเสียงดังมาจากด้านนอก ขออภัยขอรับ ที่นี่ใช่บ้านของแม่ทัพปู้หรือไม่ขอรับ ซีหยุนจือและปู้ฐานหยุดหยอกล้อแล้วมองตากันอย่างแปลกใจ หญิงสาวรีบเก็บของแล้วถามกลับ นั่นใครหรือ ผู้ที่อยู่นอกประตูได้ยินเสียงผู้หญิงตอบกลับมา ก็อึ้งไป ก่อนจะเอ่ยต่อว่า อ๋อ ท่านคงเป็นปู้ฮูหยินใช่หรือไม่ ข้าคือผู้ดูแลสุสาน จากค่ายทหารชื่อหวังชง มีเรื่องอยากจะขอพบท่านแม่ทัพปู้ รบกวนฮูหยิน เปิดประตูให้ข้าเข้าไปได้ไหมขอรับ ซีหยุนจือหันไปมองสามี และเห็นว่าอีกฝ่ายแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว เขาพยักหน้าให้เป็นเชิงอนุญาต นางจึงเช็ดมือกับผ้าแห้ง แล้วเดินไปปลดกลอนประตู ผู้มาเยือนเป็นชายวัยกลางคน ไว้หนวดเคราและสวมเสื้อที่มีตัวอักษรปักอยู่ด้านหน้า ผมถูกรวบไว้ด้านหลังอย่างหลวมๆ สองแก้มแดงก่ำ ดวงตาเลื่อนลอย ในมือถือปล้องยาสูบ และถุงใส่ยาสูบ ที่มีลูกเต๋าสองลูกห้อยอยู่ พอนางเปิดประตู เขาก็เดินยิ้มเข้ามาทันที เจ้าอีและหานเฟิงที่อยู่หลังบ้าน ได้ยินเสียงเปิดประตูก็รีบเดินมาดู เมื่อเห็นผู้มาเยือนเป็นใคร ทั้งสองก็สบตากัน แล้วเดินไปกันหน้าซีหยุนจือไว้ พูดกับชายผู้นั้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น หวังชง ทำไมไม่อยู่ดูแลค่ายให้ดี มาที่นี่ทำไมกัน น้ำเสียงของเจ้าอี้แสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน แต่หวังชงไม่สนใจ กลับเดินตรงมาหาฮูหยินของบ้าน แล้วค้อมตัวคารวะ ก่อนจะเงยหน้ามอง ซีหยุนจือรู้สึกไม่ดีที่ถูกมองอย่างนั้น จึงเดินไปยืนอยู่ข้างปู้ฐาน แต่จู่ๆหวังชงก็คุกเข่าลง บอกกับนางว่า ฮูหยิน ช่วยพวกข้าด้วย พี่น้องทหารของข้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน หิวจนไส้กิ่วแล้วขอรับ เจ้าอีและหานเฟิงได้ยินหวังชงพูดอย่างนั้น ก็สูดหายใจเข้าลึก กรอกตาไปมาอย่างเอือมละอา แสดงออกชัดเจนว่าไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูด เจ้าอีทนไม่ได้ ยกมือขึ้นชี้หน้าแล้วด่าทอ เจ้าสารเลว เจ้าพูดเพ้อเจ้ออะไรต่อหน้าฮูหยิน เมื่อไม่กี่วันเพิ่งส่งข้าวสารไปให้พวกเจ้าถึง10 กระสอบ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าไม่ได้กินข้าวกันหรือ ไม่มีความละอายบ้างหรือไง ใส่หัวไป หวังชงแม้จะถูกด่า แต่ก็ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ยังคงจ้องมองซีหยุนจืออยู่อย่างนั้น อีกทั้งยังดึงดันพูดต่อ ฮูหยิน พวกข้ามาดูแลสุสานพร้อมกับท่านแม่ทัพปู้ ทหารในค่ายที่ดูแลพื้นที่รวมแล้ว500 กว่านาย ล้วนแต่เป็นชายกำยำลำสันทั้งนั้น ข้าวสารเพียง10 กระสอบ จะไปพอกินได้อย่างไรล่ะขอรับ ซีหยุนจือครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง จึงยิ้มออกมา ถ้าอย่างนั้น ท่านหวังคิดจะทำอย่างไรต่อไปหรือ เมื่อได้ยินอย่างนั้น หวังชงก็เริ่มได้ใจ พอเห็นฮูหยินเริ่มคล้อยตามคำพูดของเขา และด้วยความที่กลัวว่านางจะเปลี่ยนใจเสียก่อน จึงรีบพูดเสริม ได้ยินมาว่าฮูหยินเปิดร้านอาหารกิจการรุ่งเรือง ทำเงินได้ไม่น้อย พวกข้าชื่นชมฮูหยิน ดังวีรสตรีผู้เก่งกาจ เช่นนั้นแล้วฮูหยิน จะกรุณาส่งเคราะห์ผู้ข้าสักหน่อยได้หรือไม่ ชาวอีได้ยินหวังชงพูดอย่างนั้น ก็อยากจะโต้กลับ แต่กลับถูกฮูหยินลังเอาไว้ นางตอบหวังชงด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน นั่นเป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ข้าเปิดร้านอาหารก็จริง แต่เปิดได้เพียง2 เดือน กิจการกลับซบเซาเหลือเกิน เพราะอย่างนี้ข้าถึงต้องขายต่อให้คนอื่น แล้วคนที่มารับช่วงต่อจากข้าก็คือตระกูลสี ซึ่งเป็นตระกูลเดิมของข้า เช่นนี้แล้วข้าจะมีเงินได้อย่างไร ซีหยุนจือพูดอย่างคล่องแคล่ว และดูมีเหตุมีผล แม้แต่คนที่พยายามลองใจนางก่อนหน้านี้ ยังเชื่ออย่างไม่มีข้อสงสัย เขามีสีหน้าลำบากใจขึ้นมาทันที กลับได้ยินซีหยุนจือเอ่ยต่อว่า แต่ว่าตระกูลปู้ก็พอจะมีเงินเหลืออยู่บ้างเล็กน้อย ซีหยุนจือหยิบเหรียญ5 ตำลึงออกมาจากสาบเสื้อ2 เหรียญ วางลงบนมือหวังชง ที่ยื่นมาลอยอยู่ก่อนแล้ว หวังชงแววตาเป็นประกาย แลบลิ้นเลียปากตัวเองพลางกล่าวขอบคุณฮูหยินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะเดินออกจากบ้านไป เมื่อหวังชงไปแล้ว เจ้าอี้ก็พูดเสียงดังขึ้นอย่างอดไม่ได้ ฮูหยิน ท่านให้เงินคนอย่างนั้นทำไมกัน และยังให้ไปตั้ง10 ตำลึง ท่านรู้หรือไม่ว่าเขาเป็น เขายังไม่ทันพูดจบ ซีหยุนจือก็พูดขึ้นก่อน นักพนัน ข้ารู้ เจ้าอีนิ่งอึ้งไปทันที หันไปสบตากับหานเฟิง หานเฟิงก็ก้าวเข้ามาข้างหน้า ถามด้วยความแปลกใจ ฮูหยิน ท่านรู้ได้อย่างไร ว่าเขาเป็นนักพนันล่ะขอรับ ซีหยุนจือส่ายหน้า ผางพูดว่า หน้าเขาเหมือนคนเพิ่งส่างเมา ตาแดงก่ำ ท่าทางการเดินดูลอยๆ ในมือมีถุงใส่ยาสูบ ห้อยลูกเต๋าอยู่2 ลูก แสดงว่าเขาต้องเป็นนักพนัน พอส่างเมา เรื่องแรกที่นึกได้ และทำในวันนี้ คือการเดินมาขอเงินที่บ้านตระกูลปู้ นั่นแสดงว่าเมื่อวาน เขาคงเล่นพนันจนหมดเนื้อหมดตัว วันนี้จึงอยากแก้มือ ชายหนุ่มฟังตามที่ฮูหยินวิเคราะห์ อย่างถ้วนที หากใครไม่รู้ คงคิดว่าฮูหยินเคยรู้จักกับหวังชงมาก่อน ไม่อย่างนั้น ถ้าดูเพียงหน้าตาและท่าทาง จะสามารถคาดเดาได้อย่างแม่นยำ ขนาดนี้เชียวหรือ คำพูดของฮูหยินทำให้เจ้าอี้ถึงกับนิ่งอึ้งไปครู่หนึ่ง จากนั้นก็ถามอีกว่า ในเมื่อฮูหยินรู้อย่างนี้ ทำไมถึงยังให้เงินเขาอยู่ล่ะขอรับ ซีหยุนจือเพียงแต่ยิ้ม แต่ไม่ตอบอะไร หันมาสบตากับสามีอย่างรู้กัน เขายิ้มให้นาง แล้วพากันเดินกลับไปที่ห้องหนังสือ ทิ้งคนทั้งคู่ไว้เบื้องหลัง เจ้าอีและหานเฟิง มองหน้ากันอย่างงุนงง เจ้ารู้สึกไหมว่า ตั้งแต่ฮูหยินเข้ามาอยู่ในบ้าน พวกเราดูโง่ไปทันทีเลย ค่ำวันนั้น ซีหยุนจือนวดขาให้ปู้ฐานอยู่บนเตียง นางรู้สึกว่าช่วงนี้ ขาของเขาเริ่มมีแรงขึ้นมาบ้างแล้ว ก็แอบดีใจ เงยหน้ามองเขา แล้วลองถามว่า ใต้เท้า ข้ามีเรื่องอยากจะปรึกษาท่านหน่อยเจ้าค่ะ ปูฐานยังคงจดจ่อกับการอ่านหนังสือ ไม่ได้เงยหน้ามอง เพียงส่งเสียงอืมตอบกลับมา ซีหยุนจือรู้ว่าเขากำลังฟังอยู่ มือก็หยุดนวด นางนั่งตัวตรง พูดต่อว่า ข้าเห็นว่าบริเวณเชิงเขา มีพื้นที่ว่างกว่าพันชิง หากปล่อยไว้อย่างนั้น ก็น่าเสียดายแย่ ซีหยุนจือพูดจบ ก็รอฟังว่าเขาจะพูดอะไรหรือไม่ แต่ปู้ฐานก็ยังตั้งใจอ่านหนังสืออยู่เช่นเดิม ผ่านไปครู่ใหญ่ เขาก็วางหนังสือลง เงยหน้ามองหญิงสาว ชี้นิ้วไปที่ขา เป็นเชิงบอกว่าให้นวดขาให้เขาต่อ นางจึงรีบยกมือขึ้นนวด พลางคิดไปว่า เขาคงไม่อยากคุยเรื่องนี้ด้วย จึงไม่ได้พูดอะไรอีก แต่จู่ๆสามีของนางก็พูดขึ้นว่า ทำไมไม่พูดต่อล่ะ ที่ว่างเป็นพันฉิงแล้วอย่างไรหรือ ซีหยุนจือมองหน้าเขา ก่อนจะพูดต่อว่า ปล่อยว่างไว้อย่างนั้นก็เปล่าประโยชน์นะสิเจ้าคะ หากเอามาทำนา เราก็จะมีข้าวกินไปตลอดปี ถ้าข้าวเหลือก็ยังขายได้ เราก็จะมีรายได้เพิ่มอีกทางนะเจ้าคะ เสียงภายในห้องเงียบลง ชายหนุ่มเงียบไปครู่หนึ่ง จึงได้ตอบนางว่า ข้าให้เจ้าตัดสินใจ ถ้าอยากจะหาชาวบ้าน ที่ทำนาเป็นมาช่วยก็ได้ เจ้าลองวางแผนดูแล้วกัน ซีหยุนจือมองเขาด้วยดวงตาเป็นประกาย ใต้เท้า ท่านเห็นด้วยหรือ ชายหนุ่มไม่ได้เอ่ยตอบ เพียงแต่พยักหน้าอยู่หลังหนังสือ หญิงสาวดีใจจนยิ้มไม่หุบ ทั้งบีบทั้งนวดขาเขาอย่างตั้งอกตั้งใจ จากนั้นไม่นาน เขาก็ปิดหนังสือแล้ววางลงข้างหมอน ดึงมือของซีหยุนจือมากุมไว้ พูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ดึกแล้ว นอนกันเถิด พูดจบก็ดึงตัวภรรยา เข้ามาแนบกาย แล้วทาบทับลงบนตัวนุ่มนิ่ม ไม่สนใจท่าทางเอียงอายของอีกฝ่าย เขาเคลื่อนไหวบนร่างบางอย่างเร่าร้อน จู่โจมนางอย่างช่ำชองและโหยหา ร่างเล็กที่ถูกกดทับ สัมผัสได้ถึงความร้อนจากบุรุษบนกาย นางรู้สึกราวกับถูกไฟแผดเผา ให้หลอมละลายไปกับเขา เป็นอีกคืนที่อบอวลไปด้วยกลิ่นอาย แห่งแรงปรารถนาที่หอมหวาน เช้าวันรุ่งขึ้น ซีหยุนจือเริ่มงานที่ตั้งใจไว้ในทันที เพราะเมื่อได้รับอนุญาตจากปู้ฐานแล้ว นางก็ไม่อยากรอช้าอีก หญิงสาวเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง พื้นที่ใกล้เคียงกับภูเขาลี่ ชาวบ้านในหมู่นี้มีอาชีพทำการเกษตรเป็นส่วนใหญ่ กินอยู่กับธรรมชาติ เรียกได้ว่ามีเสบียงมากพอจนเหลือกินเหลือใช้ เพียงแต่ไม่ถึงกับร่ำรวยนัก ซีหยุนจือไปหาผู้ใหญ่บ้านด้วยตัวเอง และบอกถึงจุดประสงค์การมาของตน หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านจึงตะโกนบอกลูกบ้านว่า ฮูหยินอยากจะหาคนไปทำงานด้วย ชายฉกรรจ์หลายคนเสนอตัวไปช่วยงานนี้ นางจึงเลือกคนที่มีหน่วยก้านดีมาช่วยงาน5คน เพื่อให้พวกเขาไปดูที่ดิน และประเมินว่าต้องเริ่มจากการกระทำอะไรก่อนหลัง และในแต่ละขั้นตอนต้องใช้คนมากเท่าไหร่ จึงจะสามารถทำได้สำเร็จ ในหมู่บ้านมีชายอาวุโสที่ชาวบ้านเรียกกันว่าลุงฝู เขาใช้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว ไร้ซึ่งลูกเมีย และถึงจะอายุมาก พละกำลังก็สู้คนหนุ่มไม่ได้ แต่กลับได้รับการยกย่องจากชาวบ้านให้เป็นผู้รอบรู้ หากบ้านไหนมีปัญหาที่หาทางออกไม่ได้ เพียงไปหาลุงฝู ไม่เกิน2วัน ก็จะได้หนทางแก้ไขดีๆกลับมา แม้ว่าซีหยุนจือจะเคยปลูกผักเล็กๆน้อยๆ แต่เรื่องการทำเกษตรอย่างจริงจังแบบนี้ ยังนับว่าด้อยประสบการณ์อยู่มาก นางจึงฝากความหวังทั้งหมด ไว้ที่ลุงฝูให้เป็นผู้ช่วยวางแผนงานทั้งหมด ชาวบ้านต่างก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงใจ แม้จะไม่รู้ว่าหลังจากที่ฮูหยินท่านนี้ วางแผนงานเสร็จแล้ว จะจ้างพวกเขาให้ทำงานต่อหรือไม่ แต่ทุกคนก็ทำงานในความรับผิดชอบของตนอย่างเต็มที่
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ